เออ โอ้ย
สวัสดีครับมันอยู่กับพ่อเยี่ยม
ครับผมสวัสดีครับ
อยู่ กับพ่อเฒ่าผมครับ
เออโอ้ยตกใจ
มากินรออยู่
อืม
รออยู่
อยู่กับน้องรัก น้องแนนเออ
อยู่กับน้องนักน้องแนน
อ่าใช่ต้องพูดให้ครบเลยลูกเออเสียพ่อ ถ้าไม่ครบเดี๋ยวเขาก็ว่าเขาก็เครียดให้เราอยู่นะ
น้อง
อืม
น้องแนน
ตัวสิเว้าได้
เออ
น้องแนนซี่เนี่ยมาเล่นเทศดาเล่นเทศดา
เออเอาพี่น้อง
มา
มากินเนื้อเอาลูกกัดเลย
กิน บ่บ่บ่
อ่ะ
กินหนูบ่
เอาเลย เดี๋ยวพ่อก็กินอันนี้พ่อก็กินบักลาบเนี่ยบักลิ้นไหมพี่น้องนี่นะครับเด้อคำใหญ่ๆโอ้โอ้
เดี๋ยวบ่เจ้า
นี่ครับ
เจ้าก็เพชร
อืม อืมอยากหูไม่ได้ฟักเนื้อเหรอ
เป็นหยัง
จับเหนื่อย
มุนแห้งแบบบ่ต้องเคี่ยวละลายในปากเลย
อืม
จกเขาไม่เอินลาบเอินจก
ผู้ใดฝากไอ้แน่เลยเนาะ
อืม
มา
เดี๋ยวไปขวมันจะมันก่อน
เบิ่งข่อยกินโอ้ยส่วนก็มีโอ้ย
เอาลูกจัดเลยบักลาใส่เจ้าไป อืมส่งยากพออีกเนาะ
อืม
ยังพี่น้อง
โอ้ยเจ้าคือสิกินคำใหญ่แท้ไอ้
คำนี้ล่ะ
โอ้
เตะเขาโกอู้ยนกเอียง
ย
เอ้ย
มองนกเอียงมอง
อืม
บักลาบอกพอเด้อ
คืนก็ลึกลงไปแบบ
แบบใดเนาะ
พอกระทุบก้านหลังให้โอ้ยเสียงหย่ำพี่น้องเอ้ยเมืองนี่ล่ะลูกเขยไข่ของแท้ว่าอย่าว่า
น่าหยำมันลึกคืนลงละ
เกินนี่เนี่ยนะที่ว่าจับจับหนึ่งแม่นนี่นี่เกินแม่นบ่ลูก
น่ะ
เตะเขาโกปับ
เดี๋ยวบ่บ่
แซ่บ
อืมปาด
นี่คนอุบลแท้จริง พี่น้อง
คืนก็ลึกเนาะเขาจะว่ากินของอะไร
อืม
ตับบ่ตับบ่ลูกตับบ่
ซอยจุอ่ะ
บ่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 
อืม
แล้วไปกินตับเลย
ตับมันน้องแน่นเหรอชอบเพียงตับ
มัน
ขนาดข่อยยังหยำมาทั้งแหลกอยู่ไอ้
พี่น้อง น้องแน่นน่ะมักตับ สาธิตเวลานอนน่ะบักลาระวังตับ สวยประหารนี่ลูกนั่นน่ะ อืมเป็นหยังลูก
อ่ะ สมัคร
สมัครเตี่ยเอาวะให้พ่อป้อนดีบ่เอา
บ่บ่เงินครับ
โอ้มา
โอ้เพชร
เป็นยัง
เฮ็ดบ่ไปแล้วบ่อืม
กินแล้ว
อื
สู่บ่ได้แล้ววะ
มเดี๋ยวบ่เดี๋ยว
เอาหยังลูกเอาหยังบอกพ่อเดี๋ยวพ่อเฮ็ดให้เอาหยังหอมเตี่ย
เอาหอมไหม
จัดไปลูกโอ้สาธิตกินแบบ อันนี้เนาะครับ นี่ครับ หอมพี่น้องมึง
เดี๋ยวเอานี่
เอาไหนอ๋อลิ้นฟ้าลิ้นฟ้าอู้พี่น้องมึง
อืม
ซุปเปอร์ค่ำเด้อครับเด้อนี่ขอโทษทีเด้อพี่น้องเด้อซุปเปอร์ค่ำ
ลิ้นฟ้าบะย่าม บะย่ามปิ้งบะย่ามอันนี้สุกๆอ่ะมันบอก
อืม
ซุปเปอร์ค่ำเด้อครับเด้อซุปเปอร์ค่ำพี่น้องมึงมึงมึงอู้น้องรักกับปาดปาดอยู่หันนะครับเอาอาปากลูก
ปาด
อืม
อ้ามอ้าม
อืม
อันยังไงอืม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 
เป็นสันเนาะเออจังค่ะรู้สูว่ะยอมแพ้เลย
ไปแล้วน้องรักไปแล้ว
ยอมแพ้ยอมแพ้
อันแล้วก็ทาต้มอยู่รอต้ม ต้มเปื่อยต้มขมนั่นสุกก็ข้าวเหนียว
อืม
อืม
โอ้พี่น้องเลยกำลังเห็นลูกเคยข่อยห้องอู้ห้องอู้เลยเว้ยลูกเคยข่อยห้องอู้เลยเว้ย
ไปดูลุง
เดี๋ยวมาลูก
เป็ด
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง
พี่น้อง
ไป
เยอะ
สุดยอดเลยครับผมอย่าว่าพอเยี่ยมเด้อเพิ่นเรียกเองเด้อเพราะว่าลูกเคยผมกินได้ทุกอย่างครับผม
ไหน
อ่าโอเคครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาธิตด้วยนะครับ หรือกดไลค์กดแชร์ให้ทีมงานน้องแนนหรือทีมงานบ้านบูหรือ ให้พ่อเยี่ยมด้วยนะครับ ผมสำหรับวันนี้ โอเคครับผม
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย.